นี่คือคลิปวิดีโอในการกด popcat 100,000 ครั้งเพื่อไปชิดตำแหน่งที่ 1 ใหม่ของเรานะฮะ ปัจจุบันผมก็ได้ 50,000 ที่เรียบร้อย คงต้องเอาใจช่วยกันต่อไปว่าจะ 100,000 เมื่อไหร่ โอเค ทุกคนครับ ขอบคุณที่ได้ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอที่ กด popcat 100,000 ครั้งใช่ไหมแต่นี่ ผมมืดมากเลยตรงนี้ ก็ popcat 100,000 ครั้งก็ <laughs> สุดท้ายแล้วครับผมโอเคครับก็ ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย